ทุกวันเราจะโชว์ให้คุณทราบวิธีลงทะเบียนใน New Exodus Account with Personal Area และวิธีเปิด New Trading Account ที่จะเริ่มต้นไปที่เว็บไซต์ของเราและคลิกที่ลงทะเบียนเข้าไปในประเทศที่คุณอาศัยอยู่นี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ข้อกำหนดและระบบที่พร้อมใช้งานใน Personal <The S 1> <area. S 2> Email Address ที่คุณต้องการลงทะเบียนใน Personal Area 2สร้างรหัสผ่านตามข้อกำหนดพิเศษรหัสผ่านต้องมี15ตัวอักษร Include uppercase and lowercase letter and a combination on number and character. One of these special character, you will use this email and password to access your personal area. If you have a partner code, test and option to, to enter state, it and link your account to the Exodus Partnership Program. Entering an incorrect partner code will clear the entry field so that you can. You must also tick the box to declare and confirm you are not a. และคุณจะถูกนำเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวหรือพื้นที่ส่วนตัวของพันธมิตรตอนนี้เรามาดูวิธีสร้างบัญชีเทรดดิ้งในพื้นที่ของคุณกันคลิกเปิดบัญชีใหม่จากพื้นที่บัญชีของฉันบัญชี MT5 จะถูกแสดงโดยค่าเริ่มต้นแต่คุณสามารถคลิกที่นี่เพื่อเลือก MT4 คลิกดำเนินต่อเมื่อคุณได้เลือกแล้วคลิกเลือกสกุลเงินดิ่งคลิกเลือกด้วยคลิกเลือกสกุลเงินดิ่งคลิกสร้างชื่อบัญชีและสร้างรหัสผ่านคลิกสร้างบัญชีและบัญชีเพื่อดำเนินต่อ คุณสามารถเปิดอะแดมโอม์แอคเคาท์เพื่อทดลองเทรดดิ่งเงินจำนวนหนึ่งหมื่น US Dollar จะอัตโนมัติคอนเฟิร์มแอดเดพต์ต์ให้คุณอยู่ในอะแดมโอม์เพื่อทำเงินฝากสำเร็จการยืนยันขั้นตอนเมื่อเอกสารได้รับการอนุมัติพื้นที่ส่วนบุคคลจะแสดงให้เห็นว่าบัญชีสามารถฝากเงินได้และคุณสามารถใช้บัญชีนี้เพื่อเลือกสกุลเงิน